คุณผู้ฟังครับ และแล้ววันนี้วันที่หลายท่านรอคอยก็มาถึง ในวันนี้ผมจะนำหนังสือ HARVARD 4:30 A.M. มาสรุปให้ทุกท่านฟังครับ บทเรียนจากคุณเหวยซิวอิงเป็นบทเรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ได้อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย HARVARD มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามเลยว่าคุณภาพของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ดีขนาดไหน แต่เรารู้ว่าบทเรียนหลายอย่างอาจจะไม่สามารถสอนได้ในห้องเรียน และใน episode นี้ครับ เราจะมาเรียนรู้วิชาชีวิตที่ไม่มีในตำรา และวิชาสำเร็จของคนคิดเป็นกัน ครับ
You are listening to The Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคย ใน episode นี้ครับเป็น episode ที่น่าจะมีคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยขอมาเยอะมากเกี่ยวกับหนังสือ HARVARD ของคุณเวซิวิงครับ ผมจำได้ว่าในช่วงปีที่แล้วผมก็ได้ทำหนังสือเล่มที่ 1 ไป หลายท่านขอเล่มที่ 2 ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ทำสรุปเล่มที่ 2 ออกมาเป็น The Library ในรูปแบบ podcast เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะนำบทเรียนทั้งหมดเลยที่คุณเวซิวอิงแล้วมาสรุปใน podcast episode นี้ครับ มาดูกันก่อนว่าจุดประสงค์ที่คุณเหวยซิวิงเขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้มาคืออะไร จุดประสงค์ของการเขียนหนังสือทั้งสองเล่มนี้ครับเขียนขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้ในการพัฒนาตัวเอง ซึ่งเป็นบทเรียนวิชาชีวิตนอกตำราครับจากศิษย์เก่ามหาวิทยาลัย HARVARD ที่ได้ประสบความสำเร็จไป หนึ่งในเหตุผลที่คุณเหวยซิวิงเขาได้ตั้งชื่อว่า HARVARD 4:30 AM เพราะว่ามีรายการหนึ่งครับไปทำเป็นเกี่ยวกับบทเรียนจากมหาวิทยาลัย HARVARD ถ้าคุณผู้ฟังได้เข้าไปในมหาวิทยาลัยนี้ ในช่วงเวลาตี 4:30คุณผู้ฟังจะเห็นนักศึกษาครับนั่งอ่านหนังสือเปิดไฟห้องสมุดบางคนก็นั่งหลับไปตรงนั้นเลย นั่นคือความขยันของนักศึกษามหาวิทยาลัย HARVARD เราแทบจะไม่ต้องมาตั้งคำถามกันเลยว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้มีชื่อเสียงขนาดไหน พูดได้สั้นๆว่าเป็น Ivy League ที่เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกมาอย่างยาวนาน คำถามที่ได้ถูกตั้งไว้ก่อนที่จะเขียนหนังสือเล่มนี้ครับ หากเราต้องการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านการเรียน การทำงาน และการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้าง ผมบอกคุณผู้ฟังก่อนเลยว่าหนังสือทั้งสองเล่มนี้ บทเรียนหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือการเข้าใจตัวเอง ผมเพิ่งมาตระหนักถึงเรื่องของการเข้าใจตัวเองจากหนังสือของคุณเวยซิลอิงครับ และในวันนี้เรามาดูกันว่า หากผมถอดบทเรียนมาทั้งหมดแล้วกลั่นกรองบทเรียนที่สำคัญที่สุดมา มีอะไรที่เราจะเอาไปปรับใช้ในการพัฒนาชีวิตของตัวเองบ้าง เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ บทเรียนที่1ครับ หากคุณผู้ฟังมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มที่ 1 สิ่งแรกที่เขาจะให้ความสำคัญเลยก็คือ การตั้งเป้าหมายครับ Set your clear purpose เรียนรู้ที่จะตั้งเป้าหมายให้เร็ว นิยามความสำเร็จของตัวเองให้เป็นครับ ผมขออนุญาตถามคุณผู้ฟังก่อนว่า ความสำเร็จของคุณผู้ฟังคืออะไรครับ นิยามความสำเร็จของตัวท่านคืออะไร ตอนนี้คุณผู้ฟังได้นิยามความสำเร็จของตัวเอง แล้วหรือยัง หรือคุณกำลังให้ใครก็ตามมานิยามความสำเร็จ มาดูกันว่าบทเรียนนี้ทำไมมันถึงสำคัญทำไมการตั้งเป้าหมายมันถึงสำคัญ คุณเวซิลอิงครับเขาได้เขียนไว้ในหนังสือว่าเป้าหมายที่สูงส่งคือแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย ความสำเร็จเป็นเรื่องที่แทบจะไม่ต้องพูดถึง เพราะสำหรับเรือที่หลงทางทุกทิศทางคือเส้นทางที่ทวนลม ผมมีโอกาสได้เจอประโยคนี้ผมชอบมาก ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเรือที่หลงทาง ทุกทิศทางคือเส้นทางที่ทวนลมครับ เขาได้เขียนไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จตามนิยามของตัวเองล้วนแล้วมีเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ หนึ่งในปรัชญาคลาสสิกของมหาวิทยาลัย HARVARD ครับ เขาจะพยายามให้นักศึกษาตั้งเป้าหมายและนิยามความสำเร็จของตัวเองให้เร็ว ผิดพลาดให้เร็ว ล้มให้เร็ว เรียนรู้ให้เร็ว แล้วเดี๋ยวคุณจะลุกขึ้นมาเร็วเอง เมื่อคุณเจอการเปลี่ยนแปลง คนเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเรียนรู้ค้นหาวิธีการใหม่ๆ แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกเขาจะไม่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างโดยไร้ซึ่งหลักการ โดยเด็ดขาดครับ ปีเตอร์ครับนักปรัชญากรีกโบราณได้กล่าวไว้ว่า คนเราจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายชีวิต ไม่เช่นนั้น คุณจะสิ้นเปลืองพลังงานทั้งหมดที่มีครับ บทเรียนข้อที่ 2 ครับ Work hard and know why ขยันอย่างมีวิสัยทัศน์ ในข้อแรกผมได้พูดถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายไปแล้ว ทีนี้สมมุตินะครับ เราเป็นคนขยันมากเลย แต่เราไม่รู้เราขยันไปทำไม เราขยันไปในแต่ละวันเพื่อที่ว่าจะได้เอาชีวิตรอด คุณผู้ฟังคิดว่าชีวิตแบบนั้นมันเหนื่อยไหมครับ และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่ายังมีผู้คนส่วนใหญ่นับล้านคนกำลังขยันโดยไม่รู้ว่าขยันไปทำไม เขาไม่ได้มีเป้าหมาย เขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์ ดังนั้นทำไมผมจึงเน้นย้ำว่าการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่สำคัญ การขยันเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ต้องขยันอย่างมีวิสัยทัศน์ บทเรียนของหนังสือ HARVARD ครับ คุณเหวยเซลอิงเขาบอกไว้ว่า คุณต้องก้าวหน้าวันละ 1%คุณต้องตั้งกฎว่าตัวคุณจะพัฒนาตัวเองอย่างน้อยวันละ 1%แค่คุณฟังพอดแคสต์ดีๆ แค่คุณอ่านหนังสือวันละเล่ม คุณก็ก้าวหน้าวันละ 1% แล้วครับ ความสำเร็จที่ค่อยๆ สร้างจะนิยามเรื่องราวของตัวท่านได้ดีกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเร็วเกินไปเสมอ ผมมั่นใจมากว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ สิ่งที่คุณได้รับคือ character คือความมั่นคงความสำเร็จนั้น แต่เมื่อใดก็ตามหากความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเร็วเกินไป มันจะสร้างอีโก้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับตัวเองมากจนเกินไป ดังนั้นครับ ผมชอบบทเรียนนี้ก็คือ มันไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะต้องประสบความสำเร็จเร็วกว่าใครๆ ตรงกันข้ามความสำเร็จที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ นั่นคือความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนที่สุด มีบทเรียนหนึ่งเขาได้เขียนไว้ว่าหากเรามองไปที่บุคคลประสบความสำเร็จระดับโลกครับใครก็ได้ เขาล้มเหลวไหมครับเขาล้มเหลวบ่อยไหมครับบางคนอาจจะไม่ต้องพึ่งต้นทุนเขาแค่พึ่งไอเดียเขาแค่พึ่งการลงมือทำบางไอเดียครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ต้นทุนเลยด้วยซ้ำในโลกนี้มีโอกาสมากมายที่ทำให้พวกเขาค้นหาต่อให้คนประสบความสำเร็จเหล่านั้นเป็นลงมือทำกับบางสิ่งบางอย่างแล้วล้มเหลว คุณผู้ฟังคิดว่าเขาลุกขึ้นมาเร็วไหมครับเขาลุกกลับขึ้นมาได้เสมอทำไมถึงเป็นแบบนั้น ในหนังสือ HARVARD ครับเขาได้เขียนไว้ว่า จริงๆแล้วบุคคลที่ประสบความสำเร็จเกิน 80% บนโลกสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองพวกเขาแทบไม่ได้สนใจพรสวรรค์หรือข้อจำกัดที่พวกเขามีเลยพวกเขาเรียนรู้ที่จะค้นหาวิสัยทัศน์ให้กับตัวเองคนที่ฉลาดหลักแหลมไปเสียทุกเรื่องต่างหากกลับสนใจไปเสียทุกอย่างและไร้ซึ่งจุดมุ่งหมายสุดท้ายแล้วคนที่มีพรสวรรค์แต่กลับมี fixed mindset จึงไม่ได้ประสบความสำเร็จแม้แต่อย่างเดียว เขาจึงได้บอกไว้ว่าหากเรามีเป้าหมายและมีความสุขกับการได้ลงมือทำมันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะนำหน้าคนอื่นหรือไม่เพราะสุดท้ายแล้วเราทุกคนคือดอกไม้ที่มีช่วงเวลาผลิบาน เป็นของตัวเองครับผมชอบบทเรียนนี้มากผมเองก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดบทเรียนที่คุณผู้ฟังหลายท่านชอบก็คือ ไม่จำเป็นเลยครับที่เราจะต้องเบ่งบานก่อนใครเราคือดอกไม้ดอกหนึ่งเรามีช่วงเวลาที่ได้ผลิบานเป็นของตัวเอง อยู่ที่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นคุณพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นหรือไม่ครับ คุณผู้ฟังลองตอบคำถามนี้กับตัวเองดู อีก10ปีข้างหน้า ตัวคุณผู้ฟังจะเก่งอยู่ในระดับไหนคุณจะเชี่ยวชาญมากแค่ไหนคุณจะเป็นเลิศในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้หรือไม่ คุณจะเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรครับอย่าลืมนะครับตัวตนของเราอีก5ปี10ปีต่อจากนี้ เก่งกว่าที่เราคิดเสมอครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทเรียนข้อที่3ครับ Aware yourself and be yourself เป็นตัวของตัวเองเพราะไม่มีใครในโลกนี้เติบโตแทนคุณได้ ผมเองจำได้ว่าผมก็พูดเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างบ่อยแต่ผมมั่นใจมากว่าหนังสือเล่มนี้นิยามเรื่องของการเข้าใจตัวเองไว้ค่อนข้างดีในช่วงปีที่แล้วที่ผมทำครับผมไม่เคยรู้เลยว่าการเข้าใจตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญจนผมมาเจอหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการเข้าใจตัวเองถึงสำคัญและทำไมเราจำเป็นมากที่จะต้องเป็นตัวของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองคืออะไร ในหนังสือเล่มนี้ครับคุณเวยซิวอิงเขาเขียนไว้ว่า ในชีวิตของเราถ้าเราเลือกที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองคุณจะต้องเก็บความฝันเอาไว้และคุณจะต้องกลายเป็นคนธรรมดาไปตลอดชีวิต คุณผู้ฟังอยากกลายเป็นคนธรรมดาไปตลอดชีวิตไหมครับหรือคุณอยากจะเป็นคนที่เก่งที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะสร้างขึ้นมาได้เพราะสุดท้ายแล้วคุณพึ่งพาใครไม่ได้เลยคุณได้แต่ต้องพึ่งพาตัวเองและทำไมคุณถึงจะไม่เป็นตัวของตัวเองผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่เขาได้พูดถึงอดีตประธานาธิบดีครับจอห์น เอฟ เคนเนดีในวัยเด็กของอดีตประธานาธิบดีคนนี้ครับเขาได้เคยเล่าเหตุการณ์หนึ่ง คุณจอห์น เอฟ เคนเนดีครับในตอนนั้นเขายังเด็กอยู่และเขานั่งรถม้าเดินทางไปกับคุณพ่อและพอถึงช่วงโค้งครับม้าตัวนั้นเลี้ยวแรงเกินไปประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีก็เลยตกรถ เคนเนดีน้อยตอนนั้นครับก็เลยรู้สึกเจ็บมากเลยอยากให้พ่อลงมาช่วยตะโกนเรียกพ่อว่าพ่อมาช่วยผมหน่อย ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าคุณพ่อของจอห์นเอฟเคนเนดีทำอย่างไร คุณพ่อของจอห์นเอฟเคนเนดีครับนั่งสูบบุหรี่แล้วก็มองออกไปข้างนอกไม่สนใจลูกชายเลย คุณพ่อบอกว่าลูกเจ็บหรือเปล่า ลูกตกลงไปเนี่ยลูกเจ็บใช่ไหม คุณเคนเนดีก็ตอบว่าเจ็บมากเลยครับพ่อมาช่วยผมหน่อย คุณพ่อเขาบอกอย่างนี้ครับคุณพ่อเขาบอกว่า หากลูกล้มลงไปแล้วลูกเจ็บปวดชีวิตของเราก็เป็นอย่างนี้หกล้ม เจ้าก็ต้องลุกขึ้นมาเจ้าก็ต้องวิ่งแล้วก็หกล้มอีกปีนขึ้นมาแล้วก็วิ่งต่อไม่ว่าตอนไหนลูกต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองไม่มีใครช่วยประคองลูกได้แม้แต่ตัวของพ่อเอง นี่คือประสบการณ์ชีวิตอันล้ำค่าครับเพราะสุดท้ายแล้วนี่คือบทเรียนที่ทำให้อดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีรู้ว่า ในโลกนี้คนที่พึ่งพาได้ที่สุด คือตัวเราความสำเร็จโชคชะตาของเรา เราเนี่ยแหละครับเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง บรรดาศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัย HARVARD ครับเขาก็มีบทเรียนนี้ต้องบอกว่าบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่คลาสสิกมากเขาบอกว่า จงแสวงหาความรู้ในสิ่งที่ไม่รู้จงรู้จักตัวเองเพราะมีแต่คุณเท่านั้นที่ต้องพึ่งพาตัวเองมีเพียงคนที่รู้จักตัวเองเท่านั้นที่จะรู้จักผู้อื่นนอกจากนี้ตัวตนของเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามประสบการณ์ที่ได้พบดังนั้นการเข้าใจตัวเองคือการเรียนรู้ที่ไม่มีเส้นชัย คุณผู้ฟังเข้าใจตัวเองหรือยังครับในตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองหรือไม่หรือเรากำลังพยายามที่จะเป็นคนอื่นเรากำลังเอานิยามความสำเร็จของคนอื่นมาตั้งเป็นกรอบความสำเร็จของตัวเองอยู่หรือไม่ คุณผู้ฟังลองคุยกับเป้าหมายตัวเองดูนะครับ บทเรียนข้อที่4ครับ When you grow up you will be mad easily. Control yourself. เมื่อเติบโตขึ้นเธอจะโกรธง่ายจงเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง คุณผู้ฟังเคยเจอช่วงเวลาโกรธไหมครับคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคที่ว่าพอเราโตขึ้นพอเรามีอายุมากขึ้นเราจะโกรธง่ายคุณผู้ฟังเชื่อในประโยคนี้ไหมครับผมเชื่อในประโยคนี้มากโดยเฉพาะพอเรามีตำแหน่งพอเรามีฐานะพอเรามีจุดยืนมากขึ้นเราจะโกรธง่ายมากแต่ไม่ว่าอย่างไรต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองครับผมมีเรื่องเล่าเรื่องนึงอยากจะมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องราวที่สะท้อนของการใช้อารมณ์ได้ดีมาก มีเด็กคนหนึ่งครับเป็นคนที่ชอบโมโหและหงุดหงิดใส่คนอื่นง่ายมากคุณพ่อเห็นดังนั้นเลยอยากจะสอนปรัชญาบางอย่างให้ลูกของตัวเอง คุณพ่อให้ลูกชายของเขานะครับบอกว่า ทุกๆครั้งที่ลูกโกรธและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ให้ลูกหยิบค้อนกับตะปูแล้วก็เอาไปตอกที่ไม้แผ่นนั้น ทีนี้ครับพอลูกชายเนี่ยได้รับคำสั่งพ่อก็เลยลองทำตามดูทุกๆครั้งที่ลูกชายรู้สึกว่าเอ้ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก็จะหยิบค้อนกับตะปูแล้วก็ไปตอกที่แผ่นไม้ ทีนี้พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกเนี่ยตะปูนี่แทบจะเต็มแผ่นไม้แต่พอเวลาผ่านไปจำนวนตะปูในแต่ละวันก็จะค่อยๆลดน้อยลง ทีนี้ครับพอถึงจุดหนึ่งเขาแทบจะไม่จำเป็นจะต้องตอกตะปูแล้วลูกชายรู้สึกว่าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น หลังจากนั้นครับคุณพ่อมาเห็นคุณพ่อก็บอกว่าเอาล่ะ ลูกควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นมากเลย ทีนี้ ไหนๆลูกก็สามารถ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีแล้ว ไปถอนตะปูออก หากในแต่ละวันลูกสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี ลูกก็เดินไปถอนตะปูออกซะ ทีนี้ครับพอเวลาผ่านไปอีก ลูกชายก็สามารถถอนตะปูที่ตอกอยู่บนแผ่นไม้ออกมาได้ทั้งหมด แต่ปัญหาหนึ่งก็คือ คุณพ่อเขาถามลูกชายว่า ลูกชายเห็นแผ่นไม้ที่ลูกได้ตอกลงไปหรือเปล่า ลูกสามารถทำให้แผ่นไม้นั้นกลับมาเรียบเหมือนเดิมได้ไหม เห็นไหมลูกชาย ถึงแม้ลูกจะเอาตะปูที่ลูกเคยตอกลงไปออกมา แต่ไม่ว่าอย่างไรสุดท้ายแล้วไม้แผ่นนั้นที่ลูกได้ตอกตะปูลงไป มันก็จะทิ้งร่องรอยไว้ตลอดกาล ลูกไม่สามารถลบล้างได้ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง ผมมั่นใจมากว่าเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์มาก เพราะอารมณ์ที่เราใส่ลงไปเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าอารมณ์ลบมันมีอิทธิพลมากกว่าอารมณ์บวก สมมติเราทำดีกับใครมาทั้งชีวิตเลย แต่ครั้งหนึ่งเราหลุดอารมณ์ไปทำอะไรไม่ดีกับเขา มันจะกลายเป็นแผลเป็นครับ นี่เป็นเรื่องตลกลายที่เราจะต้องเจอในชีวิต พลังลบมีอิทธิพลมากกว่าพลังบวก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง ดังนั้นผมขอย้ำบทเรียนนี้นะครับ เมื่อเติบโตขึ้น เราจะโกรธง่าย จงเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง บทเรียนข้อที่ 5 ครับ Misfortune is your best life university ความโชคร้ายคือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของชีวิต ทำไมคุณเหวยซิวอิงเขาถึงเขียนแบบนี้ ต้องบอกกันว่านี่คือปรัชญาที่คลาสสิกมากที่สุดข้อหนึ่งของมหาวิทยาลัย HARVARD ครับ ความล้มเหลว ความโชคร้าย ความท้าทายต่างๆ ที่คุณไม่อยากเจอ นั่นคือบทเรียนที่ดีที่สุดของชีวิต นั่นคือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของทุกท่านครับ คติสอนใจคลาสสิกที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ครับ บทเรียนหนึ่งที่เขาเขียนไว้ก็คือ ตั้งแต่เราได้ลืมตาดูโลก อุปสรรคและโชคร้ายจะต้องมาเยือนเสมอ คุณจะรู้สึกหดหู่กับความโชคร้ายเหล่านั้น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม โลกนี้ไม่มีสิ่งใดทำให้ท่านเติบโตได้เท่ากับความโชคร้ายอีกแล้ว หากมองย้อนกลับไปในช่วงชีวิตที่ผ่านมาครับ ความทรงจำที่เป็นบทเรียนและทำให้เราเติบโต มักจะเป็นความโชคร้ายและเราผ่านมาได้ใช่ไหมครับ ในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ว่าทุกๆ ครั้งที่เราผ่านความท้าทาย หรือเอาชนะความโชคร้ายเหล่านั้นมาได้ เราจะกลายเป็นคนที่เก่งกว่าเดิมเสมอ คุณผู้ฟังอยากจะเป็นคนที่เก่งกว่าเดิมไหมครับ หากคุณกำลังเจอโชคร้ายอยู่ คุณกำลังได้รับโอกาสเป็นคนที่เก่งกว่าเดิม เพราะสุดท้ายแล้วเรือสำเภาที่แข็งแกร่ง เขาต้องดูตอนที่เรือนั้นเจอพายุโหมกระหน่ำไม่ใช่ตอนที่จอดเทียบท่ายามสายลมสงบ ผมขออนุญาตนำ quote นี้มาให้คุณผู้ฟังครับ What can't kill you will make you stronger quote นี้เป็น quote ที่คลาสสิกและผมเชื่อว่าหลายท่านเคยได้ยินมาก่อน อุปสรรคใดที่ฆ่าเราไม่ตาย สุดท้ายย่อมทำให้เราเติบโตเสมอครับ และตอนนี้เรายังไม่ตายครับ เรากำลังเติบโต บทเรียนข้อที่ 6 ครับ ในข้อนี้ผมเพิ่งทำคลิปไปล่าสุด Believe in yourself จงเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดในชีวิต ทำไมความเชื่อถึงสำคัญ ทำไมสิ่งที่จับต้องไม่ได้และอยู่ภายในของเราถึงมีอิทธิพลกับทุกเรื่องในชีวิต ในข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟัง ในหนังสือเล่มนี้ครับเขาเขียนไว้ว่า หากขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ภายในใจของคุณล้วนแล้วเจอแต่ความหวาดกลัว สัญลักษณ์ของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาเด็ดเดี่ยว พวกเขามั่นใจในสิ่งที่ทำ ถามว่าพวกเขากลัวไหม กลัวครับ บางความสำเร็จจะต้องเอาชนะความกลัว จะต้องมีความกล้าสูงมากถึงจะกล้าลงมือทำ แต่เขาเลือกที่จะทำ หากไปไม่ถึงเป้าหมาย ไม่มีทางที่พวกเขาจะล้มเลิกกลางคัน พวกเขากล้าหาญและประสบความสำเร็จได้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่กลับมองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ คุณผู้ฟังเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จไหมครับ คุณผู้ฟังเชื่อว่าอีก 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้ คุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นไหมครับ ความเชื่อมั่นจับต้องไม่ได้ครับ แต่มันมีอิทธิพลกับเราอย่างมหาศาล หากเราเชื่อมั่นมากเลยว่าเราไม่มีต้นทุนเราทำอะไรเราก็จะล้มเหลว คุณจะมองเห็นแต่อุปสรรค แต่ถ้าคุณเชื่อว่าโลกใบนี้อุดมสมบูรณ์ คุณจะมีโชคดีเข้ามาเสมอ คุณจะมองเห็นโอกาส คุณผู้ฟังเลือกที่จะมองเห็นโอกาส หรืออุปสรรคครับ บทเรียนข้อที่ 7 ครับ When you realize it, hurry to make it. อะไรก็ตามเมื่อเธอนึกได้ ให้รีบทำ ในข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมาก โดยเฉพาะไอเดียที่สำคัญกลยุทธ์ที่อยากทำความฝันที่อยากจะสร้างให้มันเกิดขึ้น เมื่อใดก็ตามที่นึกได้ให้รีบทำ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า podcast The Library Podcast ที่ผมทำมาถึงจุดนี้ เกิดจากการนึกได้แล้วรีบทำครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่บทเรียนนี้ครับ วันที่เราจะพร้อมลงมือทำจริง ๆ มันจะไม่เคยมาถึงเลย ถ้าคุณไม่แม้แต่ที่จะลงมือทำ หากคุณไม่ได้เดินหน้าในวันนี้ วันพรุ่งนี้คุณจะต้องวิ่งตาม หากเรามองคนที่ประสบความสำเร็จในโลกทุกคนครับ ทุกคนเขาจะมีนิสัยนึกอะไรได้แล้วรีบทำ พวกเขาไม่เคยรอให้ตัวเองพร้อม เพราะเขาเชื่อว่าไม่มีวันที่เขาจะพร้อม 100% ครับ จะไม่มีวันนั้นจนกว่าเขาจะลงมือทำ พวกเขารู้ว่าวันนั้นจะไม่มีทางมาถึง ถ้าเขาไม่ได้เริ่มสร้างโอกาสอะไรเลย นี่คือคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนต้องมีครับ พวกเขารู้ว่าหากผัดวันประกันพรุ่งในวันนี้ วันต่อไปพวกเขาก็จะทำอีก แต่ถ้าหากลงมือทำสิ่งต่างๆจะต้องเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นแล้วครับ บทเรียนนี้คลาสสิกมาก อย่าได้ผัดวันประกันพรุ่ง หากอะไรก็ตามที่คุณมีเวลาและคุณรู้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ลงมือทำ ทำแม้แต่ช่วงเวลาที่คุณไม่อยากทำนี่แหละครับ อย่าได้คิดว่าวันหลังค่อยทำ เพราะเวลาที่ดีที่สุดสำหรับความสำเร็จก็คือเมื่อวานกับวินาทีนี้ครับ คุณผู้ฟังได้ทำในสิ่งที่จะสร้างโอกาสในอนาคตของตัวเอง แล้วหรือยังครับ ไม่ว่าคุณจะนึกอะไรได้ ผมเชื่อว่าเรามีความฝัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขามีความฝันครับ แต่เขามีอีก factor หนึ่งนั่นก็คือการนึกได้ แล้วรีบทำ เท่านั้นเอง บทเรียนข้อที่ 8 ครับ manage your time บริหารและให้คุณค่ากับเวลาของตัวเอง ไม่ว่าทรัพยากรในโลกนี้เราจะต้องการอะไรมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่เวลาคือทรัพยากรอย่างเดียว ที่ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้เลย และเรากำลังใช้มันอยู่ครับ หากปล่อยเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ นั่นคือการฆ่าตัวตาย หนังสือเล่มนี้เขียนไว้แบบนี้เลยครับ คุณเวซิลอิงเขาเขียนไว้ว่า เวลาคือสิ่งเดียวที่ไม่ควรใช้ให้หมดไปโดยเปล่าประโยชน์ การสูญเสียทรัพยากรเวลาไปอย่างไร้ค่า คือสิ่งที่น่าเจ็บปวดมากที่สุด หากเทียบกับสิ่งอื่นๆครับ ในหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้เขียนไว้ว่าจำนวนคน 93% ของคนที่ผัดวันประกันพรุ่งครับ สุดท้ายมักจะทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะความกระตือรือร้นของพวกเขาถูกลดลง คุณผู้ฟังยังจำช่วงที่เราได้ผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งสำคัญบางอย่างไหมครับ เราจะรู้สึกว่าโอ้แรงต้านมันเยอะมากเลย เหมือนที่น้องวินได้พูดไปในพอดแคสต์แรกๆครับ มันจะเป็นแรงเสียดทาน เวลาเราจะเริ่มทำอะไรเนี่ย มันจะมีแรงเสียดทานมากเลย แล้วยิ่งเราผัดวันประกันพรุ่ง แรงเสียดทานนั้นจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งของตัวเองครับ ในหนังสือ HARVARD เองครับ ก็ได้เขียนเคล็ดลับการบริหารเวลาครับ เรียบง่ายมาก เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ก่อนอื่นเลยหากอยากจะใช้ทรัพยากรเวลาให้คุ้มค่า คุณต้องตระหนักถึงเวลาในตัวเองให้มากที่สุด ท่านเอาคืนมาไม่ได้ จงเห็นคุณค่าของทุกวัน ทุกวินาทีรวมถึงวินาทีนี้ด้วยครับ ตอนนี้วินาทีนี้กำลังสร้างคุณค่าบางอย่าง ให้กับชีวิตของคุณผู้ฟังหรือไม่ ลองตอบกับตัวเองดูนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามหากท่านมีความฝัน ท่านวางแผนแล้วหรือยัง ท่านวางแผนที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดแล้วหรือยัง ลองถามตัวเองดูว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญขนาดไหน หรือแค่คุณรู้สึกว่ามันเร่งด่วน เพราะสุดท้ายครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเจอเลยก็คือมนุษย์ครับมักจะชอบทำในสิ่งที่เร่งด่วน ถ้าเราไม่วางแผนเราจะทำตามแต่สิ่งที่มันเร่งด่วน สิ่งที่เรารู้สึกว่าไฟมันลนก้น เราแทบจะไม่ได้มาถามตัวเองเลยว่าไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเร่งด่วนเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน ขอย้ำนะครับ จงทำในสิ่งที่สำคัญก่อนเสมอครับ บทเรียนข้อที่ 9 ครับ Be disciplined เข้มงวดและมีวินัยกับตัวเอง คุณผู้ฟังยังจำหนังสือเรื่อง Grit ได้ไหมครับ ที่คุณแองเจล่า ลีดักเวิร์ธเขาบอกว่าหนึ่งใน factor สำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ตาม คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะตั้งใจลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง วันแล้ววันเล่า ไม่ใช่ทำเป็นวัน ไม่ใช่ทำเป็นสัปดาห์ ไม่ใช่ทำเป็นเดือน แต่ทำกันเป็นปีๆครับ นั่นคือ grit ครับ พลังแห่งความทรหด passion and perseverance จงนำตัวเองอย่างเข้มงวดและมีวินัย เพราะในท้ายที่สุด เมื่อเราเข้มงวด เมื่อเรามีวินัยกับค่านิยมของตัวเอง คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นครับ นี่คือประสบการณ์ที่ผมเองก็ได้พบเจอกับชีวิต ในหนังสือเล่มนี้คุณเหวยซิวอิงก็เขียนไว้ว่า การรู้จักบังคับตัวเอง คือขั้นตอนสำคัญอย่างหนึ่งต่อชีวิตครับ ทำไมการบังคับตัวเองถึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่ามันคือการมีความสามารถในการมีชีวิตที่จะเป็นอิสระครับ คุณผู้ฟังยังจำช่วงที่เราไม่มีวินัยกับตัวเอง เรามีเป้าหมายแต่เราไม่แม้แต่ที่จะลงมือทำผมจะยกตัวอย่างนะครับ สมมติเราอยากออกกำลังกายมากเลย เราอยากจะมีสุขภาพดี แต่เรากลับไม่บังคับให้ตัวเองไปออกกำลังกาย พอถึงจุดๆหนึ่งเอ้ยหุ่นเริ่มไม่ดี น้ำหนักขึ้นสุขภาพเริ่มไม่ดี ถึงตอนนั้นแหละครับ เราเนี่ยแหละจะเป็นคนโดนบังคับจากสิ่งอื่น เราจำเป็นมากที่จะต้องบังคับตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ครับ การออกกำลังกายคุณต้องบังคับตัวเอง การควบคุมอารมณ์ คุณก็จะต้องบังคับตัวเอง การทำงานอย่างมีวิสัยทัศน์ มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องวางแผนและต้องบังคับตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ การบังคับตัวเองการมีวินัยในสิ่งที่ทำเป็นเรื่องที่ท้าทายเสมอ แต่สุดท้ายโลกจะให้รางวัลแก่คนที่รู้จัก ควบคุมตัวเองครับ แล้วถ้าเราไม่บังคับตัวเอง หรือไม่มีวินัยกับตัวเอง สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะถูกสิ่งอื่นมาบังคับให้คุณทำในท้ายที่สุด เมื่อถึงเวลานั้นครับคุณผู้ฟัง คุณก็แค่ต้องยอมรับผลที่ตามมา คุณจะต้องยอมรับโชคร้ายให้ได้ เท่านั้นเอง ถ้าเราไม่บังคับตัวเองครับ บทเรียนข้อสุดท้ายจากหนังสือเล่มนี้ครับ คลาสสิกมาก Keep invest in yourself ลงทุนกับตัวเอง การลงทุนกับตัวเองคืออะไร การลงทุนกับตัวเองคือการพยายามเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ผมจะวางเรื่องของการลงทุนในด้านการเงินไว้ก่อน การลงทุนกับตัวเองคุณสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ตอนนี้คุณก็ทำอยู่ครับ การลงทุนกับตัวเองคือการพยายามที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้น พัฒนาวันละ 1%นี่คือวิชาสำเร็จของคนคิดเป็นครับ ตอนนี้คุณผู้ฟังพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่า เราได้หาความรู้เพิ่มหรือไม่ เราพยายามที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นหรือไม่ เมื่อใดก็ตามที่เรามีเป้าหมาย เราจะใช้ทรัพยากรเวลาและพลังงานของเราอย่างไร ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นี่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในตัวเอง ทั้งหมดเลยครับ นี่คือการลงทุนที่เราจะไม่มีทางเสียใจ และเป็นการลงทุนที่ไม่มีวันขาดทุน ต่อให้คุณจะลงทุนมากขนาดไหน คุณจะได้ผลตอบแทนเป็นเท่าตัวครับ นี่คือการลงทุนที่จะมีค่าที่สุด และอีก 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้ ถ้าคุณลงทุนกับตัวเองได้ดีมากพอ คุณจะขอบคุณตัวเองครับ คุณจะขอบคุณตัวเองในตอนนี้ คุณผู้ฟังลงทุนกับตัวเองมากขนาดไหนครับ นี่ก็เป็นบทเรียนทั้ง 10 ข้อที่ผมสรุปมาจากหนังสือ HARVARD ของคุณเวยซิวอิงทั้ง 2 เล่มนะครับ หนังสือทั้ง 2 เล่มนี้เป็น หนังสือ masterpiece ของเขาเลยก็ว่าได้ และคุณผู้ฟังหลายท่านก็ชอบมาก บทเรียนต่างๆครับ หลายหลายครั้งที่เราเคยได้ยินบทเรียนเหล่านี้มา แต่หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดออกมา ได้ชัดเจนและเรียบง่ายมาก สุดท้ายแล้วครับ วิชาชีวิตมันไม่เคยมีในตำราเลยครับ ตำราไม่สามารถสอนได้ ถึงแม้เขาจะอยากสอนเรา แต่วิชาชีวิตเราจะต้องเจอจากประสบการณ์ของตัวเอง และวิชาความสำเร็จมันก็จะต้องเกิดขึ้นจากการที่เรารู้จักคิดเป็น วิชาความสำเร็จเราจะต้องไปค้นหาไปล้มเหลวไปลุก อย่างที่คุณพ่อของคุณจอห์นเอฟเคนเนดีครับ ไม่มีใครมาช่วยประคองลูกได้ เมื่อลูกล้มลงไป ลูกก็ต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นมาเอง ปีนขึ้นมาเอง แล้วเดี๋ยวลูกก็ล้มอีก แต่นั่นแหละ อย่าล้มแล้วไม่ลุก ต้องลุกเสมอ นี่คือสิ่งที่คุณพ่อก็สอนและมันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้มาตระหนักได้ว่าเพราะสุดท้ายแล้วการที่เราเอาชีวิตหรือโชคชะตาของเราไปยึดติดอยู่กับคนอื่นไปพึ่งพาแต่คนอื่นเรากำลังทำลายชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัวครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เราตัดสินใจแล้วว่าชีวิตนี้ความสำเร็จโชคชะตาหรืออะไรก็ตามเราจะรับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดคุณจะมีอำนาจเหนือจิตใจของคุณคุณจะมีอำนาจเหนือทั้งชีวิตของคุณ นั่นคือจุดเริ่มต้นครับจงรับผิดชอบชีวิต ของตัวเองครับ นี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังในวันนี้ครับอาจจะเป็นบทเรียนเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายๆท่านก็ได้ และถ้าคุณผู้ฟังชอบพอดแคสต์ใน episode นี้ครับและอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือทั้ง2เล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างหนังสือทุกเล่มในร้านเป็นหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้และอยากให้ทุกท่านได้อ่านสักครั้งในชีวิตครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาส่วนลดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นกันและสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ